สวัสดีค่ะทุกๆคนมา แม่หมอกลับมาแล้วค่ะ คือตอนนี้พอจะพูดได้บ้างแล้ว แต่ว่าบางทีอาจจะมีติดไอบ้างนะเพื่อนนะ มันควบคุมไม่ได้ แต่ว่า มันก็ดีกว่าช่วงแรกๆมากแล้วค่ะ เสียงยังไม่กลับมาเป็นปกตินะ ถ้าสังเกตดีๆ นะคะ แต่ว่าเราทิ้งห่างกันไปนานละ เริ่มคิดถึงทุกๆคน มีเข้ามาถามที่ช่องทางส่วนตัวด้วย ขอบพระคุณทุกๆความคิดเห็นแล้วก็ที่ส่งมาไม่ว่าจะช่องทาง YouTube หรือว่าเพจนะคะ ที่มาทางช่องทางส่วนตัวก็มี ในเรื่องของการรักษาการทรีตตัวเองให้หายอะไรประมาณอย่างนี้นะ ตอนนี้ <coughs> มันก็ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ละ แต่ว่ายังไม่ได้หมดเชื้อนะคะ ก็แต่แต่แต่คุยได้ละ ไม่เหมือนตอนช่วงแรกนะ ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้และอยากทราบดีๆนะคะป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะ ขอให้ออกมาใช่และออกมาตรง แล้วก็ตรงกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ อุ้ยรักสามเศร้าเราสามคนก็โผล่มาเลยนะ เขาร้องไห้อะเพื่อน เห็นไหมน้ำตาเป็นสายธารเลย เขาร้องไห้กับการกระทำของเขาที่เขาเคยทำลงไป อาจจะเป็นไม่ต้องอาจจะหรอกมันใช่เลยล่ะ มันคือเรื่องของการที่ดึงคนมาในความสัมพันธ์ซ้อน ซึ่งในที่เนี้ยเขาอาจจะดึงคุณเป็นความสัมพันธ์ซ้อนเขาก็ได้ หรือ เขาอาจจะมีคุณอยู่แล้วแหละแต่เขาไปดึงคนอื่นมาซ้อนคุณแทนอะไรแบบเนี้ย แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจบไม่สวย มันแตกหักกันไปแล้ว ตอนนี้เพิ่งจะมาสำนึกคิดได้กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เขาอาจจะสูญเสียคุณไปแล้วก็ได้คนที่คุณมาถามหา คุณอาจจะตัดจบกับเขาไปแล้ว เวลานี้เขาคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณ น้ำตาไหลเป็นสายธาร รู้สึกสูญเสีย รู้สึกเสียดาย รู้สึกเพิ่งเห็นคุณค่า เมฆฝนกับฝนที่ตก คนคนนี้อาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง ที่ในอดีตตอนที่พวกคุณอยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะ ปัญหาและอุปสรรคนี้มันอาจจะถูกปัดเป่าโดยคุณ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือ support เขา หรือฝ่าอุปสรรคไปได้พร้อมกันโดยมีคุณไปด้วย แต่ตอนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือปัญหาอุปสรรคเขาเยอะเขาผ่านพ้นไปไม่ได้ เขานึกถึงคนในอดีตซึ่งก็คือคุณนั่นเองนะ ที่เคยช่วยเขา ให้หลุดพ้นจากภาวะปัญหาในชีวิตของเขาก็ได้ แต่ถามว่าอ้าวแล้วอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เขาเลือกไว้ในชีวิตล่ะคะ เขาไม่ได้ช่วยแบ่งเบาเลยเหรอ คำตอบจากหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นคือเขาคงไม่ได้ช่วยอะไร เพราะไม่งั้นเขาคงไม่มายืนถือดาบรำลึกถึงความหลัง น้ำตาไหลเป็นสายธารไปพร้อมสายฝนแบบนี้ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็มองว่าถ้าเขามีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คนอื่นที่ไม่ใช่คุณในเวลานี้ ตอนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นคือเขาไม่ได้นึกถึงเลยนะ คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตของเขาเลยอะ ตรงกันข้ามอาจจะเป็นภาระหนักบ่าให้เขาเพิ่มเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพิ่งมาคิดได้ก็เป็นไปได้นะ ราชินีถือถ้วย ไม่ใช่ราชินีถือถ้วย อัศวินถือถ้วย ขอโทษค่ะ เริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ คนในความสัมพันธ์ในอดีตที่เคยดีกับเขา คนที่เคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขาทุ่มเททำเพื่อเขาทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเนี้ย เป็นยังไงบ้าง สุขสบายดีไหม อยากมาหาจังเลย อยากทักทาย ถ้วยที่ถือติดมือมาความหมายคืออยากหยิบยื่นสัมพันธไมตรีดีๆให้อีกครั้ง อยากกลับมาขอคืนดีนั่นเองนะ เขาอยากมาขอคุณคืนดีกับคุณและมีความรู้สึกว่าอยากจะเดินทางมาหาคุณเห็นไหม เดี๋ยวชาลีออตเกิดขึ้น มีความรู้สึกว่าคิดถึงจังอยากเดินทางมาหา มันเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจค่ะ แต่ถามว่าคนคนนี้เขาอะจะมาหาคุณได้จริงๆไหม แม่หมอมองว่าเขามาจริงนะ แต่ช้า แล้วก็ช้ามาก เพราะว่ายังยืนเสียใจ ยังยืนอึ้งกิมกี่กับสิ่งที่ตัวเองทำกับเหตุการณ์ต่างๆอยู่เลย อีกความหมายหนึ่งก็คืออาจจะมีความละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองเคยได้กระทำไป มันก็เลยเป็นทิศทางว่ายังไม่รู้ว่าจะกลับมาในทิศทางชีวิตคุณยังไง ความละอายใจก็มี ความเสียใจก็มี มันไม่เหมือนกับตอนที่เขามั่นหน้าเดินออกจากชีวิตของคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะช้านิดนึง ไหนจะเรื่องอีโก้ของเขา ตัวตนของเขา อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ไหนดูซิไพ่สามถ้วยเกิดขึ้น อยากกลับมาขอคืนดีจริงๆนะเนี่ย อยากจะรู้สึกถึงคำว่าชัยโยอีกครั้ง ความหมายคืออยากจะให้คุณให้โอกาสเขา เขาอยากได้รับการอภัยจากคุณ อยากได้รับโอกาสดีๆกับคุณอีกครั้ง อยากกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ อยากกลับมาพยายามอีกครั้ง แต่ตอนนี้เขาเดาทิศทางคุณไม่ออก ว่าคุณจะยังเป็นคนเดิมที่เคยโอนอ่อนผ่อนตามเขา เคยวิ่งตามเขา หรือว่ายังมีใจให้เขาอยู่ไหม หรือคุณมีใครไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เขาเลยเหมือนกับได้แต่ยืนเสียใจในพื้นที่ของตัวเองก่อนนะ ในเวลานี้ เนี่ยเห็นไหม ไพ่เก้าไม้เท้าเกิดขึ้น หลับในหน้าที่ทำงานหนัก แสดงว่าคนคนนี้ในอดีตคุณน่าจะเคย support เขา อุปสรรคที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินก็ได้ <coughs> คุณอาจจะเคย support เขา บางคน support กำลังใจ บางคนช่วยงานเขา ไม่ได้ทำงานที่ที่เดียวกันก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเอางานมาปรึกษาคุณให้คุณช่วยเหลือ ก็เป็นไปได้ ตอนนี้มันไม่มีใครไป support เขาตรงนั้นอีกแล้ว กลายเป็นว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่เขาเลือกไว้ในชีวิตก็ทำให้เขาหนักบ่าเพิ่มขึ้น เพราะไม่น่าจะช่วยอะไรได้ เพราะนี่เขาก็ทำงานคนเดียว เพราะฉะนั้นเวลานี้เขาถึงได้คิดถึงคุณหนักมาก คนที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาอะแต่ตอนนี้เขาไม่เหลือใคร เพราะไม่เหลือใคร จะมานั่งงอมืองอเท้าก็ไม่ได้ เขาเลยต้องเดินหน้าหันหน้าเข้าไปทำงาน ทำงานให้หนักเข้าไว้ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินการเงินของเขาก็ได้นะ คนคนนี้นะ เนี่ยค่ะ The Tower เกิดขึ้น มันพัง มันจบไปแล้วในทิศทางของคุณ จบไม่สวยและจบอย่างรวดเร็วด้วย มันอาจจะเป็นลักษณะของเขานั่นแหละนะ ที่ เอ่อ เลือกที่จะหันหลังหาคุณก่อนไหม ไม่งั้นเขาจะไม่เสียใจมากขนาดนี้กับทิศทางที่เขาตัดสินใจไปแล้ว และเขาตัดสินใจเลือกผิดอะค่ะ จะกลับมา จะกลับมาจริงๆแหละ แต่ก็ละอายใจแล้วก็ต้องบากหน้ายังไงไม่รู้ เวลาเนี้ย <coughs> สิ่งที่เขารู้สึกนะ เขารู้สึกเลยว่า เขาอยากชัดเจนกับคุณเนี่ย ถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์ได้ เขารู้สึกเลยว่า เขาอยากสารภาพทุกอย่างให้คุณฟัง ว่าเขาทำอะไรไปบ้าง อยากชัดเจนกับคุณ ไพ่ใบนี้มันมันคล้ายๆกับไพ่แต่งงานเลยนะ เพราะฉะนั้นนะทิศทางเขาคือแน่นอนค่ะ ถ้าในอดีตคนคนนี้ไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนให้คุณเลย เพราะมันต้องมีใครคนหนึ่งคนหนึ่งอะที่ไม่ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะมันเป็นรักสามเศร้า ฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้เขาอยากชัดเจนให้กับคุณ อยากมีสถานะให้ คือเป็นคนที่เริ่มรู้ตัวเองแล้วอะค่ะว่าเขาชัดเจนกับใคร ใครที่ช่วยเหลือเขา แล้วเวลาเนี้ยมันเป็นการตื่นรู้ แต่มันก็ตื่นรู้ในเวลาที่สายไง คุณก็นิ่งจริงๆนะ The High Priestess เกิดขึ้น การที่ไม่มีความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก เขานั่นแหละที่ไม่เคยมีความชัดเจนให้คุณเลยในอดีต คนคนนี้อยากกลับมาชัดเจนให้กับคุณ บางคนอาจจะถึงขั้นอยากสร้างครอบครัว สิ่งเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะขอก็คือ เหมือนอยากได้รับการอภัยจากคุณเนี่ย แล้วก็อยากจะได้รับโอกาสชีวิตจากคุณด้วย เขาดำเนินชีวิตตอนนี้ด้วยความยากลำบาก แล้วทุกๆครั้งที่เขาดำเนินชีวิต เขาจะแบกความรู้สึกของคุณเนี่ยไว้อยู่ในหัวใจเขาเสมอ ไพ่สี่ถ้วยที่บอกมาเนี่ยจริงอยู่ค่ะ ตรงหน้ามันตั้งไว้สามถ้วย เป็นพลังงานคนเจ้าชู้กลับใจนะเนี่ย ไพ่ใบไพ่สำรับเนี้ย คือเรื่องราวของวันนี้มันเป็นสตอรี่ของคนเจ้าชู้กลับใจอะสามถ้วยเนี่ยเขาวางไว้ละ อีกถ้วยหนึ่งเขาเก็บไว้อยู่ในใจเห็นไหม เขาเก็บไว้ให้คุณอยู่ในใจเสมอ เพราะฉะนั้นถ้วยตรงหน้าเขาวางแล้ว งั้นหมายถึงว่า ตอนนี้เขาชัดเจนละ เขารับรู้ละว่า เขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละ เพื่อกลับมาไถ่บาปไถ่โทษให้กับคุณ รู้สึกผิดกับคุณมากๆ ผิดจนร้องไห้ ผิดจนกลายเป็นคนซึมเศร้าก็มีนะคะ เนี่ยเก็บตัวเลยเห็นไหม ไพ่สี่ดาบเกิดขึ้น เขานอนทับดาบอยู่หนึ่งเล่ม อีกสามดาบแทงก็หาเขาหมด เขาไม่สามารถขยับตัวทิศทางได้เลย นั่นก็หมายถึงว่าอุปสรรคในชีวิตของเขาก็เยอะ จะกลับมาหาคุณตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุปสรรคที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดจากการที่ ตัวของเขาเองอะไปทำตัวเองทั้งนั้น จากเรื่องความสัมพันธ์คนเจ้าชู้อย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า ต้องรอเวลาอย่างเดียว ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะหนี้สิน ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ที่มัน คาราคาซังมัดติดอยู่อะไรเนี่ย ให้มันหลุดพ้น พอหลุดพ้น ต้องละทิ้งความละอายใจของตัวเอง ต้องอะไรต่างๆ พวกนี้เพื่อที่จะบากหน้ากลับมาในทิศทางของคุณ เพราะวันนี้เวลานี้เขาตื่นรู้แล้วค่ะว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหน แต่ตื่นรู้ในวันที่ ความสัมพันธ์นี้คุณนิ่งกับเขาไปแล้ว คุณอาจจะมีความสุขแล้วในพื้นที่ของตัวเอง บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคตินิดนึงนะ ว่าไพ่เทพคติอยากเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าเขาอะ ถ้าได้กลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะ เขาอยากจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างเลยที่เขาไปทำอะไรไว้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะไม่ดี ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดูมีความลับมีลับลมคมในแค่ไหน คือเขารู้แล้วว่า มันไม่คุ้มอะกับการที่เขาจะต้องแลกคุณออกไปเพื่อ เพื่อได้อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยกลับมา คือเขาไม่ได้ต้องการตรงจุดนั้นแล้ว ตอนนี้เขาโดดเดี่ยวสิ่งที่เขารู้สึก เพราะฉะนั้นเขาอยากได้เพื่อนคู่คิดจริงๆ อยากได้คนแบบ ไปพร้อมๆกันกับเขา ในอดีตเขาอาจจะเคยทำผิดทำพลาด เขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาอาจจะดึงคุณมาเป็นความสัมพันธ์ทางเลือก ที่ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้รู้สึก กับคุณมากนัก เพียงเพราะว่าเป็นความรักสนุก เป็นความรู้สึกว่าอยากจะดึงคนไปในความสัมพันธ์เยอะๆ เช็คแต้มก็ได้ ในบางคนประมาณนี้ แต่ตอนนี้เขาเห็นคุณเป็น The Empress คุณหลุดออกจากชีวิตของเขาไปแล้ว คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้อย่างสง่างาม คุณไม่ได้โวยวาย ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้อะไรกับเขาอีก แต่คุณก็ไม่ได้สนใจอีก มันผิดจากเมื่อก่อนที่คุณอาจจะวิ่งไล่ตามเขา เสิร์ฟเขา ทำให้เขาเขาทุกอย่าง มันเป็นทิศทางของคนที่รักเขามากๆ แต่เวลานี้คุณหันกลับมารักตัวเอง คุณกลับมาดูแลตัวเอง คุณดูสวยงามในพื้นที่ของคุณ คนที่ใจดี คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาแล้ว เพราะเป็นถึง The Empress เขารู้ตัวนะ ว่าเขากำลังจะสูญเสีย The Empress ของเขา เพราะฉะนั้นในสายตาเขาเขาก็มองว่าคุณเป็น The Empress นั่นแหละ เขาถึงจะยอมทำทุกอย่างไง คือเหมือนกับว่า ไม่อยากให้คุณหลุดออกไปจากความสัมพันธ์น่ะ แต่ตอนนี้เขากำลังจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมด เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากกลับมาในชีวิตของคุณ ในขณะที่เขามีเรื่องวุ่นวายอยู่ พระแม่ลักษมีลงในฝั่งของเขา เป็นการตื่นรู้ หรือเป็นการรับรู้แล้วก็ได้ว่า เอ้ย ความรักจริงๆของเขาอะ เขาเพิ่งจะได้รับรู้คนที่มีความรักหรือว่าความรักจริงๆ รักแท้จริงๆ ก็คือคุณนั่นแหละ คุณอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเปิดโลกทัศน์ให้เขามาสอนเขาให้เห็นถึงความจริงใจ ความรักที่บริสุทธิ์ที่เมื่อก่อนคนคนนี้อาจจะไม่เคยมี ตอนนี้เขาเริ่มรู้ซึ้งแล้ว รู้ซึ้งเลยว่า วันที่ รอบตัวเขามันมีแต่คนที่เอาแต่ผลประโยชน์จากเขาไม่เคยทำอะไรเพื่อเขา การที่เขาต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นมันเป็นยังไง เขารับรู้ค่ะ เวลาเนี้ย เขารับรู้เขาตื่นรู้ ว่า คุณ สำคัญกับเขาแค่ไหน คุณดีเขาแค่ไหน แต่มาตื่นรู้ในวันที่เขาทำ The Empress หลุดมือไปแล้วอะ The Tower เกิดขึ้นชนกันนะคะ สองสำรับนะ มาละสงครามทุ่งคุรุเกษตรพังพินาศกลียุค มันแตกหักไม่มีชิ้นดีเลยระหว่างคุณกับเขา แม่หมอเชื่อว่า คุณเป็นถึง The Empress ถ้า The Tower ลง คุณคงสุดจริงๆกับเขาในอดีต สุดแบบไม่ทนแล้วทั้งลักษณะนิสัยทั้งการเห็นแก่ตัวทั้งนิสัยขี้ป้อเจ้าชู้ คุณมีความรู้สึกว่า คุณเป็นถึง The Empress คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีมากกว่าเขาอีก คุณน่าจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะ การที่เขาทำกับคุณแบบนี้คือมันก็ไม่แฟร์กับคุณน่ะ แล้วคุณมองว่าคุณก็สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆ ไม่ใช่เป็นความรักแบบนั้น สิ่งหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่ผลักเขาออกมาไพ่พระแม่ลักษมีลงนะคะ ที่ผลักเขาออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เพราะมันเป็นลักษณะของคนที่คุณธรรมศีลธรรมไม่เสมอกัน แต่ใดๆก็ตามนะ พระแม่ลักษมีปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าในทางกลับกัน คนคนนี้อาจจะอยู่ในภาวะที่กำลังรับกรรมอยู่ก็ได้ค่ะ จากสิ่งที่เขาทำและเกิดการตื่นรู้แล้ว แต่ยังมาไม่ได้ เพราะว่ายังใช้ วิบากยังแก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่หมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนคนนี้ เขาจะทำทุกๆอย่างบ้าง เพื่อตาม The Empress ของเขากลับไป มันจะเป็นทิศทางของคนที่พยายามจะวิ่งไล่ล่าคุณบ้างละ จากที่เมื่อก่อนคุณทำเพื่อเขามาตลอดนะคะ ตอนนี้คุณไม่ต้องทำอะไรคุณอยู่กับพื้นที่ของคุณอย่างเดียวเลย ไม่ว่าคุณจะต้องการเขาหรือไม่ต้องการเขา คนคนนี้มีความรู้สึกเขาติดค้างคุณ ยังไงเขาก็ต้องทำนะ ยังไงก็ต้องกลับมาตามให้ได้ถึงที่สุดนั่นเอง ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณ เขาแอบส่องแอบมองคุณจากที่ไกลๆ มีความรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะย่างกรายทำอะไรก็ตาม มันดูเหมือนมันหลงมนต์เสน่ห์คุณยังไงก็ไม่รู้ มันดูเหมือนกับว่า เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ติดตาติดใจอยู่อย่างนั้น เหมือนเพิ่งกลับมาตกหลุมรักคุณใหม่ตอนที่เริ่มเห็นความดีต่างๆในตัวคุณ ที่คุณเคยทำให้เขา แต่ตอนนี้ คุณไม่ได้ทำให้เขาแล้วนะ คุณอาจจะทำให้กับคนอื่น และเขามีโอกาสแอบเห็นก็เป็นไปได้ พระวิษณุเกิดขึ้นในฝั่งของเขา รู้สึกอยากกลับมาปกป้องคุณ อยากแก้ไขในสิ่งที่ เขานั้นได้ทำผิดพลาดไป มีความรู้สึกว่า ขอโอกาสให้เขาได้เป็นคนที่ดูแลคุณ ได้ปกป้องคุณ ได้แก้ไขในสิ่งที่เขาผิดพลาดไปได้ไหม อันนั้นคือทิศทางในความคิดของเขานะ มีความรู้สึกว่า อยากจะดูแล อยากจะ support คุณบ้าง ถ้าในอดีตคุณเคย support เขามาตลอด ดูแลเขามาตลอด แต่เขา ไม่เคยทำอะไรให้กับคุณเลย ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ การให้และการรับที่ไม่เท่ากัน เพราะความเห็นแก่ตัวของเขานะ ในอดีต พระจันทร์เกิดขึ้นในฝั่งของเขาหรือ The Moon นั่นเอง เขาดิ่งนะคะ วันนี้ คนคนนี้ตอนนี้เวลานี้หรืออาจจะเวลานี้เลยแหละ เขาดิ่งเรื่องของคุณ เขาคิดเรื่องของคุณมากๆ พระจันทร์ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงได้ยังไง เขาดิ่ง เขาคิดเรื่องราวของคุณวนไปวนมาแบบนั้น มันเป็นทิศทางของคนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ทั้งรู้สึกผิด ทั้งรู้สึกเสียดาย ทั้งรู้สึก อยากจะได้คุณกลับมา มันเป็นความไม่ชัดเจนด้วยในอดีต ที่เขาไม่เคยชัดเจนให้กับคุณ และอีกความหมายหนึ่งคุณอาจจะจับไตเขาได้ หรือว่าไปจับโป๊ะแตกได้นั่นเองนะ เพราะมันเป็นปัญหาที่พังพินาศ จากรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ พระเกศลง คนนี้มีเซนส์สัมผัสถึงคุณอยู่นะ หรือคุณก็ได้มีเซนส์สัมผัสถึงเขา แม้ว่าคุณจะไม่ได้มีการพูดคุยกัน แต่ว่า ด้านของจิตวิญญาณความสัมพันธ์เซนส์สัมผัสยังนึกถึงกันอยู่ บางคนอาจจะดิ่ง บางทีวันนี้คุณก็อาจจะดิ่งเรื่องราวของเขา ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะเขาก็ดิ่งเรื่องราวของคุณอยู่ มันมีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าพระเกศลง นั่นหมายความว่าถ้าคนคนนี้เคยทำผิดศีลในอดีต เขากำลังได้รับบทเรียน เขากำลังได้รับ การลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นแหละค่ะ พระเกศจะคุ้มครองคนดี ถ้าใครทำผิดศีลธรรม จะให้คุณให้โทษสองเท่าตามวาระกรรมเท่าที่เขาเคยทำนะคะ คนคนนี้กำลังเจอวิบากชีวิตของเขาอยู่เลยนะ เขาต้องไปชดใช้ เขาต้องไปตื่นรู้ในการกระทำของเขาจริงๆนะคะ แต่ทันทีที่เขาหลุดพ้นนะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณทันทีจริงๆนะเนี่ย The Magician เกิดขึ้นคล้ายๆ Chariot เลย อ่า เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยล่ะ แล้วเขาก็จะทำอะไรให้กับคุณที่คุณคิดไม่ถึงอ่ะ ว่าเขาจะทำเพื่อคุณได้ ในอดีตเขาอาจจะไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณแบบนี้นะคะ ในสายตาของเขาอ่ะ คุณเป็นทั้ง The Empress เป็นทั้ง The Sun เขาไม่สามารถที่จะอยู่รอได้อีกแล้วนะ ทั้ง The Empress ทั้ง The Sun นี่คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า เวลานี้มันเป็นเวลาที่เขารับเคราะห์กรรม รับในสิ่งที่เขาทำเอาไว้ รับในสิ่งที่เขาเคยอาจจะทรยศหักหลังคุณ แล้วต้องไปแก้ไขกับปัญหาตรงนั้น แต่ใดๆก็ตามนะคะ เขาบอกเลยนะ บอกว่า ทันทีที่เขาหมดวาระตรงนั้น เขาจะกลับมาในทิศทางชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ว่าไพ่ Oracle สรุปยังไงนะ เขาติดกับดักการกระทำของตัวเองทั้งหมดเลยในอดีตเห็นไหม เห็นไหม เรื่องที่เขาทำเอาไว้ต่างๆ เรื่องที่เขาคิดไม่ซื่อกับคุณ สารพัด มันไป ติดหล่มของตัวเองที่ตัวเองทำไว้หมด ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาเคยใส่ร้ายคุณหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณ เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหวนกลับไปที่เขาหมดแล้ว ทุกอย่างทุกวาระกรรม เขาไม่มีอิสระในชีวิตเลย ก้มหน้ารับกรรมอย่างเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะคะที่เขากำลังเจอ สิ่งที่เขาตั้งใจคือ ไม่ว่าเขาจะเจอกับอะไรก็ตาม เขาจะผ่านมันไปให้ได้ ผ่านมันไปให้ได้เพื่อที่จะให้หลุดพ้น แล้วได้กลับมาในทิศทางชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ เห็นไหม เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ทันทีที่เขาหลุดพ้นจาก พันธนาการและอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเขานะคะ ในสายตาของเขาคือ คุณเป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่สง่างาม เป็นคนที่ ประสบความสำเร็จแล้วสูงกว่าเขาแล้วอะเวลานี้ที่เขามอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคือ เขาต้องพัฒนาตัวเองค่ะ เพื่อกลับเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้ จากนี้ที่เขาหลุดพ้น เขาบอกเลยว่า เขาจะไม่หายไปจากชีวิตของคุณอีก ถ้าในอดีตคนคนนี้เคยมาแบบโผล่โผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรแบบนี้ ฉะนั้นความชัดเจนจะมีความสม่ำเสมอในชีวิตของคุณก็จะมี เสมอต้นเสมอปลาย แต่อยู่ที่คุณแล้วค่ะ ว่าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้ได้อีกหรือเปล่านะคะ แต่เขาเหมือนติดค้างคุณ เพราะฉะนั้น เขาต้องกลับมาตามไล่ล่าคุณอยู่แล้ว ในการขอโอกาสกับคุณนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับแรนดอมวันนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่แรนดอมไพ่เล่าเรื่อง ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ เสียงแม่หมอยังแห้งๆ ยังติดไออยู่เลย ส่วนเคสดูดวงที่เป็นเคสแบบคลิปแบบพิมพ์ แม่หมอค้างเยอะมาก หลายคนมาก บางคนเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย ตั้งแต่ตอนที่แม่หมอต่อมบาโทลินซีสตั้งแต่ผ่าตัดแล้ว แล้วมาชนโควิดอีก แม่หมอขออภัยจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ แต่มันต่อเนื่องมาเลยนะ เดี๋ยวจากวันนี้เดี๋ยวจะทยอยทำทยอยเคลียร์คิวให้แล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆนะ บ๊ายบายค่ะ